เราต้องการอะไรคะ ท่านเคยถามตัวเองไหมในฮวงจุ้ยในใจเขาให้ถามตัวเองนะ ให้ถามตัวเองให้เตือนตัวเอง นะคะ เคยถามตัวเองไหมคะ ถ้าจะถามตัวเองจะถามว่าไง มาที่นี่ทำไม <laughs> ไม่น่าถามก็มาเรียนฮวงจุ้ยแต่ว่าเอ๊ะฉันต้องการอะไรเคยถามไหม เคยถามไหมคะ <laughs> ไม่เคยนะคะ <laughs> จริงๆอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรคะใช่ไหมคะแต่ว่า ก็หมายว่าถ้าจะเอากระบวนการนี้ไปเพื่อที่จะอะไรคะสร้างพลังให้มากขึ้นน่ะ เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรใช่ไหม เพราะนั้นก็คือตกลงกับตัวเองเคยตกลงกับตัวเองไหม ไปทำสัญญาตกลงกับคนอื่นโน่นนี่นั่นฉันจะเป็นคนดี <laughs> โน่นแต่ว่าทำไมคะไม่ได้ตกลงกับตัวเองเป็นไงคะ มันก็เลยไม่ชัดเจนไงพลังงานมันก็เลยทำไมคะ มันก็ไม่สามารถที่จะจัดการบริหารพลังงานได้นะคะเพราะฉะนั้นมาวันนี้นะคะมั่นใจแล้วนะว่ามาเพื่อ อะไร เพื่อความสุขไหม <laughs> เพื่อความมั่งคั่ง เหลือเฟือไหมคะ ถ้าใครมาเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยปรบมือพร้อมกัน2 ครั้ง <laughs> เอาใหม่1 ครั้ง1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง หลอกง่ายเนาะ <laughs> กระตุ้นสร้างเขาเรียกว่าสร้างพลังหยางเนาะพลังงานนี่ก็คืออะไรคะ energy ใช่ไหมคะพลังงาน ตื่นขึ้นมาเนี่ยท่านรู้สึกยังไง ไม่รู้เลยว่าฉันรู้สึกยังไงใช่ไหมคะก็นี่แหละค่ะมันก็จะต้องแบบคือถ้ามันเราอยู่กับความรู้สึกของเราเองนะเราก็จะรู้ว่าเรารู้สึกยังไงเราต้องการอะไรเรามาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่ หรือว่ามาอย่างนั้นแหละ <laughs> นะคะเพื่อนพามาเพื่อนชวนมาใช่ไหมลูก รู้เรื่องนี้จากไหนที่มาที่นี่Facebook ติดตาม Facebook ประทับใจตรงไหน Facebook ตอนไหนถึงได้มาGoogle จ้ะ ค่ะ ชอบนะคะ ชอบด้วย ประทับใจจากการที่อธิษฐานขอแล้วได้ที่บ้านภูเขาก็เลยเชื่อว่ามีแน่ฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ งั้นก็คือความเป็นมาของความเชื่อเนาะนำเรามาแล้วคิดว่าใครพาเรามา เนี่ยก็คือตัวเรานั่นแหละใช่ไหมคะแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เห็นน่ะหรอกว่าคือตัวเรานี่แหละนะคะที่จะเป็นคนกำหนดในเรื่องของพลังงานเหมือนกันนะคะเพราะในตัวเราก็จะมีพลังใจใช่ไหมคะ พลังใจใจก็ใจแบบไหนอะ ใจเข้มแข็งใจที่มีคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี แล้วก็เราก็เชื่อว่าเรานี่แหละจะนำพาตัวเองไปพบสิ่งที่ดีเสมอนะคะเพราะมาวันนี้จึงเชื่อว่าเราคือหนึ่งคนที่โชคดี โชคดีที่พาตัวเองมานะคะให้อยากเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถามตัวเองนะคะว่าเรา ต้องการอะไรตกลงกับตัวเองว่า ต้องการมั่งคั่งร่ำรวยจริงหรือไม่ จริงไหม เนี่ยนะคะคนเราคือไม่กล้ารวยมีใครไม่กล้ารวยบ้าง กล้ากลัวกลัว <laughs> ใครกล้ารวยปรบมือหนึ่งครั้ง <laughs> ใครรวยแล้วจะรวยอีกปรบมือสองครั้ง <laughs> อันนี้ก็เป็นคำไม่ว่าจะเป็นคำพูด หรือความคิดนะคะหรือการกระทำเป็นพลังงานทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานก็การจัดการก็เพื่อให้มันมีความสมบูรณ์สมดุลเพราะว่ามันก็มีพลังดีกับพลังเสียใช่ไหมคะ นะเพราะฉะนั้น มี อย่างที่เราเคยได้ยินนะคะก็คือมีหยินกับหยางใช่ไหมคะ เคยได้ยินไหมคำนี้ เคยได้ยินยังไม่ตื่นเลยนะคะ ยังไม่ตื่นถ้ายังไม่ตื่นถูมือค่ะถูมือ ถูมือกันสร้างพลังค่ะ วันนี้ลองพิสูจน์ดูนะคะว่าเรามีทั้งพลังใจแล้วก็พลังกายนะ ค่ะ ถูมือถูมือแล้วหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกยาวๆค่ะหายใจออกยาวๆนะคะ จากนั้น ถูฝ่ามือให้ร้อนแยกฝ่ามือห่างจากออกจากกันประมาณ1 นิ้ว ทุกคนลองทดลองนะคะอันนี้ทดลองเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเรามีพลังงานจริงไหม นะคะ วางของก่อน ร่วมมือกัน แสดงว่าท่านเอาถ้าฟังอยู่แล้วก็ไม่ได้สั่งให้ท่านว่าทำนะคะถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้ถ้าเราร่วมมือกันเห็นไหมคะมันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะคือคนที่มีวัตถุประสงค์เดียวกันน่ะมาอยู่ร่วมกันน่ะพลังมันจะช่วยเบิ้ลใช่ไหมคะ หายใจเข้าถูมือค่ะ <laughs> แล้วหายใจออกให้สบายสบายจิตแต่ความรู้สึกนะคะก็มือ แยกฝ่ามือออกจากกัน1 นิ้วค่ะ ลองดูนะคะ รู้สึกอะไรบ้างไหมคะ อุ่นๆไหมอุ่นๆไหม แม่รู้สึกว่า มันต้องตะโกนนะลูกเสียงมันไม่ออกดีเหมือนกับค่ะ เนาะค่ะ ฮัลโหลเขาบอกได้ยินแหละแต่ว่าแม่รู้สึกว่าแม่ต้องตะโกน ไม่ตะโกนดีกว่า จิต ความรู้สึกอยู่ที่ตัวอยู่ที่ความรู้สึกนะคะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างอุ่นๆไหม หรือว่ามีอาการยุบยิบ หรือมีอาการที่เป็นลมๆหรืออะไรไหม มีใครไม่รู้สึกอะไรเลย มันต้องรู้สึกแต่ว่าอย่าไปบังคับให้มันรู้สึก นะคะเอาใหม่ถูใหม่ ถูใหม่ค่ะ เป็นไหมแน่นๆแน่นๆอยู่บริเวณฝ่ามือลองแยกออกไปหน่อยสิ ลองแยกจาก1นิ้วเป็น2นิ้วสิคะ เราขยายออกไป โอ้ พลังเยอะมากเลย ใช่ไหมคะลองปลุกเข้าไปหน่อยสิ ยุนยุนมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบลูกโป่งอ่ะยุนยุนไหม ถูมือใหม่ค่ะ แล้วก็ ทุกคนลอง ชูมือขึ้นสิคะ ลองส่งพลังงานกันสิ ยุบยิบยุบยิบที่มือไหม โอ้สุดยอดมากเลย ขนลุกไหม ขนลุกหนาว <laughs> อ้าวลองดูสะบัดสะบัดสิลมใช่ไหม มันเป็นความรู้สึกอ่ะมันเป็นพลังงาน ลองยิ้มสิยิ้มภายใต้หน้ากากนี่แหละ แล้วลองพูดสิฉันมีความสุขจังเลยฉันมีความสุขจังเลยฉันมีความสุขจังเลย พูดออกเสียง ฉันร่ำรวยฉันร่ำรวยฉันร่ำรวยฉันมั่งคั่งฉันมั่งคั่ง ปรบมือรัวๆ คือพลังงานเนี่ยมันมีทั้งที่เราสัมผัสด้วยความรู้สึก นะคะความรู้สึก ทางใจทางกายเราเนี่ย เราก็ ที่เรามองเห็น ที่มองเห็น อะไรบ้างอะที่เรามองเห็น บางทีอย่างที่บอกพลังงานนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์ให้สร้างก็คือหนึ่งแหละพลังแห่งการปกป้องตัวเอง protect ตัวเองเนี่ย สังเกตไหมบางทีเรามานั่งใกล้บางคนที่เขาแบบ ยังไงอ่ะเขา กำลังมีความทุกข์อ่ะ แล้วเราก็จะแอบสอบได้ว่าเขากำลังมีความทุกข์อยู่คือจะทุกข์เรื่องอะไรไม่รู้แหละแต่รู้สึกว่า เพื่อนไม่สบายใจอ่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เรามองเห็นไหม เรามองไม่เห็นแต่เรารู้สึกสัมผัสได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้แหละเป็นกระบวนการว่าด้วยเรื่องของพลังงานที่เราจะต้องทำไมคะมาจัดการให้มันสมดุลอย่างที่บอกอะ ความสมบูรณ์สมดุลอย่างที่บ้านเรา นะคะแสงสว่างเป็นหยางเป็นพลังหยาง ความมืดเป็นพลังหยิน ในขณะที่กลางคืนเราต้องการหยินหรือหยาง ต้องการหยินเพราะฉะนั้นเราก็เลย ในห้องเราจึงต้องเป็นไงคะ ห้ามมีหยางก็คือว่าไม่เปิดไฟ ไม่ติดกระจก ไม่เอาน้ำไปตั้งเพราะน้ำมันเป็นอะไรคะเป็นหยางใช่ไหมคะจะเป็นน้ำผุหรือน้ำธรรมดาก็ถือว่าในคุณสมบัติของน้ำคือเป็นหยางใช่ไหมคะกระจกเป็นไงคะ ก็เหมือนน้ำนะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในขณะที่พลังหยางแล้วเราก็หลับอ่ะพอเราหลับเนี่ยนะคะ เราอะไรพลังงานของเรานะคะพลังงานของเราไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณหรือพลังร่างกายของเราอ่ะถามว่ามันจะได้รับการควบคุมไหม นะคะเพราะเราจึงจะต้องเป็นไงคะสร้างพลังให้มันสมบูรณ์สมดุลนะที่บ้านเราก็เหมือนกันโดยทั่วไปเราก็คือต้องการหยางก็คืออะไรคะแสงสว่างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะแสงสว่างขนาดไหน แสงสว่างในบ้านนะคะที่พอเหมาะพอดีตามที่ท่านอาจารย์บอกไว้ก็คือว่า เมื่อเราปิดไฟทุกดวงเราสามารถที่จะอ่านหนังสือได้ โดยที่เราไม่เปิดไฟอ่ะ ถ้าเห็นอยู่นั่นแหละแสดงว่าแสงมันพอดี พอดีกลางวันนะ กลางคืนยังไงมันก็ต้องเปิดไฟใช่ไหมคะอย่างนี้ หยาง แล้วความสะอาดเป็นหยางหรือเป็นหยินคะ ความสะอาดเป็นหยางความ สกปรกเป็นหยิน โล่งโปร่งเป็นหยาง อะไรอีก <laughs> รก รกก็เป็นอะไรคะเป็นหยินนะคะเพราะอะไรที่ไม่ได้หมายความว่า พอดีกัน สว่างพอดีหรือว่า มืดพอดีนะคะก็คือแล้วแต่เวลาที่เหมาะสมใช่ไหมคะแต่โดยทั่วไปอย่างที่บอกนะคะว่าบ้านต้องสะอาดเพราะว่าเราต้องการความเป็น หยาง นะคะ ใจเราก็ต้องเป็นไงคะ สะอาดบริสุทธิ์มันถึงจะทำไมคะ มันจึงเราถึงจะมีพลังอ่ะมีพลังกระตุ้นคำว่ามีพลังก็หมายว่ารู้สึกพอตื่นขึ้นมาแล้วมันกระปี้กระเป๋ามันกระชุ่มกระชวยอ่ะ แล้วมันมีความหวังอ่ะวันนี้เราจะได้มาเรียนฮวงจุ้ย หรือวันนี้เราจะได้ทำอะไรบ้างวันนี้ลูกหลานจะมาทำความสะอาดทำกับข้าวอันนี้สมมติอันนี้ก็คือว่าเรามีเหตุการณ์สถานการณ์ให้เรามีความหวัง แต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรเลยเราต้องสร้างความหวังทุกๆวันไหมเราต้องสร้างพลังทุกวันไหมคะ เราก็ต้องกระตุ้นให้เรามีพลังนะคะเพื่อที่จะให้มันมีความสมดุลสมบูรณ์ เหมือนกับคนสูงอายุอ่ะ นะคะถ้าอยู่แต่บ้านบอกโอ้ฉันชอบฉันรักอยู่กับบ้านแต่เขามีการพิสูจน์ทดลองมาแล้วนะคะว่า คนที่จะมีพลังได้คนสูงอายุอาจจะต้อง มีกิจกรรมออกไปโน่นนี่นั่นบ้างนะอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ที่เขาพิสูจน์ เราบอกว่าเรามีความสุขก็จริงแต่มันจะแบบมันจะเริ่มขี้เกียจขี้เกียจแล้วร่างกายมันก็จะล้าแล้วมันก็จะหมดพลังไป นะคะเพราะฉะนั้นมาดีแล้วนะ คนสวยคนนี้นะคะ สุดยอด พลังงานดีนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของพลังงานนะคะ ที่เรามองเห็นที่เรามาจัดการหยางหยินเนี่ยท่านว่ามันสัมผัสได้ไหมด้วยสายตาด้วยอะไรเข้าไปบ้านไหนที่แบบสะอาดสัมผัสได้ไหม สัมผัสได้ใจเราก็ทำไมคะ สัมผัสได้แล้วเรารู้สึกเป็นไงคะ เรา คือบางทีเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าอาจจะ รกจนชินเคยเป็นไหม อยู่กับความสกปรกจนชิน อยู่กับความรู้สึกว่าฉันเป็นทุกข์ของฉันแบบนี้แหละจนชิน เป็นไหม นะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่าให้มันเกิดความเคยชินในด้านอะไรคะในด้านลบอ่ะเช่นบ้านสกปรกฉันก็ทำไมคะอยู่จนชิน แต่หารู้ไหมว่าชีวิตที่มันไม่ดีขึ้น ความคิดความอ่านอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือว่ามันไม่ได้อยู่ในเรื่องของ อะไรคะเขาเรียกว่า คิดอะไรคิดถูกอ่ะ คิดถูกมีวิชามีปัญญาน่ะนะคะมันก็จะคิดอะไรผิดผิด หรือว่าคิดสับสนวุ่นวายอย่างนี้ก็มาจากอะไรคะภาวะบ้านที่มันสกปรก ที่มันจะอะไรคะมันจะเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราก็จะชินนะคะเพราะใจเราก็เหมือนกันนะคะทำไม บ้านเราต้องทำความสะอาดทุกวันทำไมใจเราก็ต้องชำระทุกวัน เนี่ยห้องนอนที่บ้านนะคะเมื่อ2 วันที่แล้วนะคะใช้เครื่องดูดฝุ่นไปดูด ตัวนี้มันก็โชว์เลยนะคะว่าขี้ฝุ่นมัน <laughs> ก็เกินอัตรานะคะ เอ๊ะเราก็บอกว่าเอ๊ะเราก็ดูดฝุ่นประจำนะคะใช้เครื่องดูดฝุ่น แต่ว่าวันนั้นคือว่าดูดหลังตู้ ดูดหลังตู้แล้วมันก็เลยขี้ฝุ่นมันเลยเคลอะนะคะเราก็จำได้ว่าเราเพิ่งจะดูดหลังตู้ไปนะ นี่ก็คือว่าเป็นอะไรที่เราต้องทำเป็นประจำ ร่างกายของเราก็เหมือนกันเราต้องทำเป็นประจำใจเราก็เหมือนกันเราต้องชำระให้มันอะไรคะสะอาดบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา เพราะถ้านานๆไปนั่งสมาธิทีหนึ่งเป็นไงคะกว่าจะเอาออกได้ ใช่ไหมคะ เนี่ย ของใหม่ยังไม่ออกเอ้ยของเก่ายังไม่ออกใหม่กลับมา พอกอีกแล้วพอกเข้าไปนะคะเพราะนั่นก็คือนี่แหละมันต้องไปด้วยกันนะ ระหว่างความสะอาด กายสะอาดใจเจริญวัยเจริญสุขนี่มั่งคั่งร่ำรวยนะอันนี้คือพื้นฐานสำคัญนะคะสำหรับการสร้างพลังงานต้องสะอาดต้องมีแสงสว่างต้องโล่งต้องโปร่งแล้วก็ต้อง สบายรู้สึกสบาย รู้สึกสบายสัมผัสได้อันนี้ก็เป็นพลังงานนะคะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นสำคัญเลยนะคะที่เราจะต้องไปจัดการ